ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับวันนี้จะมาคุยเรื่องกาแฟครับกาแฟนั้นมันเป็น story ที่ต้องเล่ากันยาวนะครับว่าการกินกาแฟนั้นมีหลากหลายวิธี การคั่ว วัตถุดิบที่มา กว่าจะเป็นกาแฟคั่ว อ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม นะเข้มมากเลยต่างๆนี้นะครับแล้วอยู่ที่ พอเราได้วัตถุดิบดีแล้วการปรุงแต่งแรงอัดของเครื่องปรุงต่างๆนี้นะฮะ ทำให้ผู้กินผู้ที่มีรสนิยมการเสพกาแฟ ต้อง เปรียบเทียบเลยว่ารสชาติเป็นยังไงวันนี้ผมนำเสนอกาแฟอาปากุครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ นะฮะวันนี้กำลังทดสอบอยู่ครับอร่อยมากเลยขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผมปฏิวัตินะครับตอนนี้กำลัง test ทดสอบนะครับก็ไม่ได้ test หรอกครับจริงๆแล้วกาแฟ นี่กำลัง ของแท้นะฮะจากอาปากุก็เอพิโซช็อตนะครับเนี่ยท่านที่มีรสนิยมอยากจะทานกาแฟแท้ๆรสชาติดั้งเดิมตามรสนิยมความชอบของแต่ละคนนะฮะ ผม กำลังลองดูนะฮะ อาปากุครับติดต่อได้เลยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ